ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับมาอยู่ที่แปลงมะละกอนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลนาบ่อคำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูผลิตภัณฑ์ของบาสต้านะครับที่ใช้ในมะละกอใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาสอบถามกับพี่นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำแนะนำตัวหน่อยนะครับ
จ้ะจ้ะสวัสดีค่ะน้องสาววิววันสอนค่ะ อยู่ตำบลนาบ่อคำค่ะ
ครับ ครับอ่าพี่สำหรับที่เมื่อก่อนเนี้ย อ่าวัชพืชที่ระบาดในมะละกอเนี่ยเจออะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นหญ้าหญ้าหญ้าทั่วไปนะหญ้าใบเล็กหญ้าใบแคบธรรมดาเนี่ยจ้ะ
อ่าหญ้าปากควายตีนกา
ใช่จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ใช้ปกติใช้สารตัวไหนอยู่
เมื่อก่อนพี่ใช้พาราควอตกับไกลโฟเซตแต่ไกลโฟเซตมันมันมีผลเสียคือถ้าพ่นไปแล้วมันจะขึ้นยอด
อื
ยอดมันขาว
ม ครับ
แต่พาราควอตพ่นแล้วมันไม่ตาย <laughs> มันตายแค่ยอดเนาะแล้วพอฝนตกปุ๊บมันก็เหมือนเดิมอีกมันก็ไม่ตาย
อืมมันขึ้นเข้ามามาใหม่ใช่ไหมครับอ่าแล้ว
ใช่จ้ะ
ทำไมถึงมาใช้บาสต้าครับพี่
มีน้องเข้ามาพ่นให้
อืม
น้องเขามาสาธิต เออ ก็สองเดือนแล้วก็ยังเออหญ้ามันก็ยังตายอยู่นะอ่ะก็เลยไปซื้อมาใช้เอง
อืม ทีนี้ก็คือใช้ทีเดียวก็หมดแปลงเลยทีนี้
ใช่
จากปกติที่มาทดลองให้นะครับอ่า
จ้ะ
ถ้าอ่าระดับความพึงพอใจหนึ่งถึงสิบเนี่ยพี่ให้เท่าไหร่ครับ
ให้สิบเลยจ้ะ
ให้สิบเลยครับ ก็นี่นะครับแต่เป็นเสียงจากเกษตรกรที่ผู้ใช้จริงนะครับ ใน ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้ตัวบาสต้าบ้างครับ
ใช้ใช้ทุนน้อยนะใช้คือใช้ใช้ครั้งเดียวแล้วก็คุ้มไปนานเลยก็ทดลองใช้ตัวนี้ดูได้ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากติดตามเพจนะครับที่ Facebook และ YouTube นะครับ BASF เกษตรยั่งยืนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
B A S F. We create chemistry.